ไม่ได้อยู่ก็ช่อง paakphumjai tv นะคะ
ครับ
หลังจากเราเพาะกล้าไปคราวที่แล้วห้าวันแล้วนะคะ เราจะ ย้าย มันแล้วนะคะ
เราจะมาย้าย ต้นต้นกล้าที่โตแล้วลงในกระถางครับ
เราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะย้ายต้นกล้าที่โต สี่ถึงห้า วันนะคะ ลงในกระถาง แต่ว่ามีแค่ต้นทานตะวันนะคะ เพราะต้นอื่นยังไม่โตเลยค่ะ
หลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จ เราก็จะย้ายต้นกล้า นะครับ
แล้วเราต้องขุดหลุมตรงกลางด้วยนะคะ
แล้วเรามาดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ
รดน้ำต้นไม้
ให้ชุ่มครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ
จากที่เราลงดินเรียบร้อยแล้ว เราก็ดูแลเขาทุกเช้าโดยการรดน้ำให้ชุ่ม
และอีกคน
ในหกสิบวัน เราก็จะมาดูดอกของเขานะครับ อย่าลืมและอย่าลืมกดไลค์
ที่
กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย
แล้วไปต่อ อี พี สามนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ